โพ250 บาทนะครับ
จ้ะ
พี่ความหน่อย
ใบจะมีตำหนิ
จันมหาโพนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมีอยู่หนึ่งกระถางจันมหาโพ
หามาได้กระถาง <laughs>
เพื่อนๆใครที่สะสมนะนี่ อย่าพลาดต้นนี้นะผมบอกไว้ก่อน สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับวันนี้ก็ มาครับต้นไม้เยอะมากสถานีรถไฟ มาป้าฝั่งนี้สวัสดีครับ
เจ้าอธิกา
สวัสดีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็
เหมือนเดิม
เพิ่มเติมที่ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
นี่ให้ดูก่อนเพื่อนให้ดูคร่าวๆกันเนาะ แล้วค่อยมาไล่ดูราคากันนะครับ ทีเด็ด มาเท่าไหร่หมดเท่านั้นเนาะ
<laughs> เสน่ห์จันทร์ขายดี
เนาะป้าเนาะ ขายดีมาก
ตระกูลเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์หลักร้อยใครที่กำลังสะสมนะ มาเราเริ่ม ฝั่งนี้เลยป้ามานี่ เอาต้นที่จะขายบอกเลยครับบอกชื่อเลยนะ
อันนี้ช้างเผือก
ช้างเผือก
พญา อะไรนะพญาช้างเผือก
พญาช้างเผือก
จ้ะ
กี่บาท
80 บาท
80 บาท
แล้วก็ วาสนาเก้าชั้น
วาสนา9ชั้น
100
100 บาทมีหนึ่งกระถางใช่ไหม
มีกระถางเดียว
วาสนา9ชั้น100 บาทอันนี้ก็ช้างเผือกใช่ไหมพี่ นะ
จ้ะ เหมือนกันช้างเผือก
ช้างเผือก
แล้วก็ว่าน
ว่าน
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
100
100 บาทนะครับเป็นหัวเหมือนหอมครับ
จ้ะ เป็นหัวจ้ะ
100 บาท
กระเป๋า
กระเป๋ากี่บาท
60 บาท
60 บาท
จ้ะ
อันไหนมีหนึ่งป้าบอกเลยนะเขาจะได้
มันมี สอง
ไม่ใช่อันไหนที่มีหนึ่งต้นอ่ะ
จ้ะ
ป้าบอกด้วย
อันนี้แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองเดี๋ยวก่อน
80 บาทจ้ะ
80 บาทนะครับแสงเงินแสงทอง80 บาทนะครับ
แล้วก็อันนี้
อัน
เขาเรียกอะไรนะเส
นี้สวย เติมทรัพย์เหรอ
ริมทรัพย์
เสริมทรัพย์ เสริมทรัพย์เหรอนี่
อันนี้100
100 บาท
จ้ะ
สวยนะป้านะนี่
แล้วก็ เกล็ดมังกร เกล็ดมรกต
เกรดมรกตนี่นะครับเพื่อนๆเกรดมรกต
80 บาท
80 บาท ตัวนี้ลายเหมือนเสื้อพานเลย
จ้ะ
80 บาท
อัญญะขาวมีกระถางเดียว80 บาท
อัญมณีขาวมีหนึ่งกระถางไอ้ตัวนี้มีหนึ่งกระถางนะเพื่อนๆ
จ้ะ80 บาท
80 บาทเดี๋ยวก่อนนะ80 บาทนะครับนี่
ใบจะมีตำหนินิดนึง
ใบมีตำหนินิดหนึ่งตามนี้นะฝนตกเนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ บัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงิน
80 บาท
80 บาทนะครับต้นนี้แข็งแรงมากเลยนะแข็งแรงทุกต้นเลย
ชำไว้นานแล้ว
ทำไม่นานแล้วถึงได้เอาออกมาต้นนี้ก็บังลังเหมือนกันเนาะ
ไม่อันนี้
นี่ชื่ออะไร
ทองพันช่างหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทองพันช่างหรือเปล่าไม่รู้นะ
จ้ะ
ต้นนี้ก็สวยเนาะ
แต่ซื้อมาในนามทองพันช่างนั่นแหละ
ซื้อมาในนามทองพันช่างกี่บาทครับ
80 บาท
80เหมือนกัน
จ้ะ
80เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อัญมณีแดง
ตัวนี้สายอัญมณีกำลังมาแรงนะเพื่อนๆ
อัญมณีแดง80 บาทจ้ะ
ราคาเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อัญมณีแดงไซส์สูสีกันมากนะครับ80 บาทนี่อันตัวนี้ต้นใหญ่กว่าเขาหน่อย
ก็ มีต้นเล็กต้นใหญ่คละกัน
เขาให้เด็ดออกอันนี้ออกดอกเนาะ
ถ้าออกดอกตัดออกใบมันจะใหญ่
ตัดออกใบมันจะใหญ่เดี๋ยวค่อยไล่ตัดออกเนาะ
จ้ะ
อันนี้มันดีแดง80 ใช่ไหม
อัญมณีแดง80 บาทจ้ะแล้วก็
80ว่าไอ้นี่สวย
อันนี้เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่ง
80 บาทเหมือนกัน
80อโคนิมา80 บาทเพื่อนๆมีสี่กระถางเพชรน้ำหนึ่ง80
จ้ะมีอยู่4 กระถาง
บาท สวยตัวนี้ มีความขาว
นี่อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์
80 บาทเหมือนกัน
80 เหมือนกันอโคนิมาทุกอย่างเกือบ80มั้งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
80
ก็มีไซส์ใหญ่หน่อย
ไหนไซส์ใหญ่
มันมีแค่นี้แต่มีอันนี้ ขาย100เนาะ
อ๋ออันนี้100
แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรออร่าชมพูหรือเปล่า
ออร่าชมพู
อันนี้100
อ๋อนี่มีลูกเลยใช่ไหมครับ
ใช่มี2 หน่อ
นี่ลูกของเขาลูกของเขากำเนิดเกิดมา2 ต้นเนาะ
<laughs>
นี่ไอ้ต้นน้อย กี่บาทนะต้นนี้
100
100 บาทอันนี้คุ้มเลยครับเนาะ
จ้ะ
100 บาทนะครับ
ก็มี อันนี้
ต้นนี้กี่บาทครับ
30 บาท
30 บาท
2 ต้น50 บาท
ไหลขาว
รวมได้พวกนี้
ไหน30 บาท
นี่
3 ต้น100แพงกว่า10 บาท
<laughs>
<laughs> เพื่อนๆซื้อ3 ต้น100ไปนะ
2 ต้น50 บาท
อ๋อต้นละ30 2 ต้น
ใช่
50จะไปซื้อ3 ต้น 100อันนี้ก็30อันนี้ชื่ออะไร
รวมกันได้คละกันได้ ใช่ อันนี้ดูดเงินเข้าบ้าน
ดูดเงินเข้าบ้าน30เหมือนกัน
จ้าอันนี้ริบบิ้น
ริบบิ้น
ชาลี
ชาลี30
จ้ารวมกันได้นะ
ไหนเอา30มา
อันนี้ออม
ออมอะไร
อะไรเนาะออมเงินหรือออม
ออมเงินหรือออมอะไร30เหมือนกัน
จ้ะ
รวมกันได้นะ
รวมกันได้กับออมชมพูเหมือนกัน
2 กระถาง 50 ออมชมพูเหมือนกัน
จ้ะ
30
ก็มี ไหลขาว
อันไหน30ยกมาอีก
นี่แหละ30 บาท
มายกมา
รวมกัน2 กระถาง 50 ได้
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรว่าออมเพชรหรือเปล่า
ออมเพชรหรือเปล่า30ไอ้ตัวนี้ก็30
จ้ะ
30เหมือนกัน นู่นพญาจงอาง30
ไอ้แก้วสารพัดนึกตัวเมีย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แก้วตัวเมีย
แก้วตัวเมีย เหมือนพญาจงอางมากเลย
เหมือนแต่จงอางมันจะเป็นอีกแบบนึงนู่นต้นใหญ่
เอาครับเพื่อนเอากี่บาท
ต้นละ50 บาท
ต้น50แต่เหมือนจงอางมากเลย
มีสองกระถาง
มี 2 กระถางต้น50 บาท
จ้ะอันนี้อโลฮา
อโลฮา
50 บาท
50 บาทนะครับ
มี2 ต้น
มี2 ต้น
แล้วก็บอนดำก็ 50 บาท
บอลดำ ยกไอ้ต้นนั้นขายได้แน่นอน 50 นะ
บอนจานดำ
นะครับบอลก้านดำนี่ครับราก
50 บาทเอง <laughs>
50 บาทนี่นะครับไอตัวเนี้ยเพื่อนๆใครยังมีเอาไปเลยครับ
จ้ะ
เนาะ
แล้วก็อันนี้ ก็
อะไรเนี่ย
บนกระดาษธรรมดาบ้านเรานี่แหละ
เหมือนพญาจงอาง
ถ้าใครไม่มีก็
บอลกระดาษ
จะ
เหมือนพญาจงอางนะครับมันเป็นลายมัน
30 บาทรวมกันกับพวกนี้ได้
ไอตัวนี้ 30เหมือนกัน
สองกระถาง 50
2กระถาง50นะครับ
จ้า แล้วก็มาบนสี
ก็มาบอลสีนะครับ นักเรียนไปไหนครับ
นักเรียนไปเรียน
นักเรียนไปเรียน นะครับ ไหนบอลสีเริ่มต้นกี่บาทครับ
บอนสีอันนี้เป็นลูกไม้หมด กระบะนี้เป็นลูกไม้หมด
ลูกไม้หมด ลูกไม้หมดใช่ไหม
จ้ะ
กี่บาทครับ
80 บาทจ้ะ
80 บาททุกต้นใช่ไหมครับ
ใช่
ลูกไม้หมด80 บาททุกต้น
ใช่ แต่อันนี้ 100
อันไหน 100
กับ
โอ้ยนี่ต้นใหญ่มาก
อันนี้ 150
150 บาท
หัวใหญ่ต้น
ตัวนี้คุ้มเลยเนาะอันนี้100
อันนี้ 100จ้ะ
บาท นะครับ
เพราะมันไซส์ใหญ่ขึ้น
ไซส์ใหญ่ขึ้นไอ้ต้นนั้นคุ้มนะครับเนาะ
จ้ะ
150 บาท
แล้วก็อันนี้ลิงดำ
พญาลิงดำนะครับใครที่ยังไม่มีนะประมาณ35 เซน
150 บาท
150 บาท พญา
มีต้นเดียว
มี1ต้นนะครับพญาลิงดำ
เสือพราน 80 บาท
เสือพราน เสือพราน80ครับ
มีสองกระถาง
มี2 กระถาง80
จ้ะ
เสือพราน80
อันนี้เป็นบอนมีชื่อ
เป็นบอลสีมีชื่อครับ
จากกระถางละ 100อันนี้นิลเสน
บอกชื่อก่อน นิลเสน100 บาทนะครับ
จ้ะแล้วก็กวนอู
แล้วก็กวนอู100 บาทนะครับ
100 ก็
แล้วก็
พระนคร
พระนครใบกลม100 บาทโอ้ยนี่คุ้ม
100 จ้ะ
สวย
อันนี้พระนารายณ์
ใบมันกลมดี พันนาราย
120
พันนารายใช่ไหม
จ้ะ
พันนาราย120 บาท
จ้ะใส่กระถางใหญ่แล้ว
ใส่กระถางใหญ่กว่าเขาเลยหกหลง
หกหลง80 บาทพอ
80 บาทหกหลง80มีส่งฟรีไหมครับบอลสี
ไม่นะ
ไม่
ต้องไม่รวมส่ง
อ๋อไม่รวมส่ง
จ้ะค่าส่งเดี๋ยวค่อยคุยกันได้
นู่นล่ะ ค่าส่งคุยกันได้
อันนี้หงเหิน
หงเหิน
80 บาท
80นะครับ
จ้ะ
ค่าส่งไม่แพงแล้วเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวคุยกันได้
อันนี้น่าจะเป็นออกศึกถ้าไม่ออกศึกก็จุลพลนี่แหละ
อันนี้ ถ้าไม่ใช่หนุมานออกศึกก็จุลพลนะครับเพื่อนๆ
จำไม่ได้ จ้ะ
กี่บาท
80 บาท
80 บาทนะครับ
จ้ะ อันนี้ 120 บาท
นี่ตัวนี้ 120 บาท
หงเหินต้นใหญ่
อันนี้ต้นแม่เขาสวยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
หงเหินต้นใหญ่120 บาท
แล้วก็ไก่ราชา100
ไก่ราชา100 บาท
ไก่ราชาวดี
สีเริ่มกัดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย
จ้ะมันเริ่มกัดสีแล้ว
อันนี้คุ้มเหมือนกันนะเนาะนี่
ปลูกไว้นานแล้วเนี่ย
ปลูกไว้นานแล้ว นู่นมี2กระถาง
มีสองกระถาง
100 บาท
จ้ะ ก็มาเสน่ห์จันทร์
มา เดี๋ยวก่อนมาถึง เสน่ห์จันทร์นะครับโซนนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ให้ดูกันโน้นไปถึงโน้น โซนนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะเริ่มต้นที่เสน่ห์จันทร์เหลืองใช่ไหม
จ้ะจันเหลืองโบราณ
ได้มาในเสน่ห์จันทร์เหลืองโบราณ
ใช่
ไอตัวนี้กับเตาเกียรติคล้ายกันมากนะเพื่อนๆกับเสน่ห์จันทร์ดำโบราณอ่ะคล้ายกันมากเนาะพี่เนาะกับจันทร์เหลือง
ใช่ไหม
แต่ผมว่าไม่ใช่
แต่ซื้อมาในนามจันเหลืองโบราณ
ไม่ใช่เตาเกียรติแน่นอนเลยหลังใบมันไม่ใช่
อืม สวยนะ
ไอตัวเสน่ห์จันทร์เหลืองคือหายากเหมือนกันนะกี่บาทพี่เนี่ย
250
250 บาท เสน่ห์จันทร์เหลือง250 บาทซื้อมาใน นามเสน่ห์จันทร์เหลืองครับได้มาในนามเสน่ห์จันทร์เหลือง250 บาท
จ้ะ
เอาเสน่ห์จันทร์ก่อนครับ
แล้วก็อันนี้จันโครบ
นี่อันนี้ใบเขาสวยนะพี่เนาะ จันโครบ
การเขียว
การเขียวจันโครบการ ใบเขาเนี่ยแหลมๆนะพี่เนาะ
ใบสวย
เหมือนไอ้นั่นอะ
ถ้าเลี้ยงโตๆฟอร์มใหญ่ๆน่าจะสวยมากเลยนะ
ครับ เพราะใบเขาน่าจะใหญ่เนาะ นี่ครับ
150 บาทจ้ะ
150 บาทนะครับ มีหนึ่งกระถาง มีอย่างละหนึ่งกระถางเนาะพี่เนาะ
ณหน้าทอง
หน้าทอง
250ค่ะ
250 บาทหน้าทอง250 บาทนะครับ
มีต้นเดียว
มีต้นเดียว
แล้วก็เสน่ห์จันนาค
เสน่ห์จันนาคนะครับ
250
250 บาทจันนาค250 บาทนี่นะครับ
มีสองกระถาง
มีอยู่สองกระถาง จันนาค250 บาทมีอยู่สองกระถางนะครับ
นี่มันจันนาคหรือนาคอุดม
อันนี้จันนาค อ๋อมีนาคอุดมเลยเหรอครับ
ใช่
ผมไม่เคยเห็นนาคอุดมเลย
ไม่แน่ใจ
มันแหลมๆเนาะ
จ้ะ
ใบมันจะ นี่ใบมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันกลายแน่นอน
นาคอุดม นาคอุดมใบมันจะเป็นแหลมๆแต่ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่
อันไหนแพงกว่า
แต่เขาซื้อมาในนามจันนาค
แล้วตัวไหนจะแพงกว่าพี่
อันนี้ จันนาคแพงกว่า
ไอ้นาคอุดมถูกกว่า
ใช่
อ๋ออันนี้กี่บาท ได้มาในนามจันนาคกี่บาทพี่
150 บาท
110 บาท
จ้ะมีสองกระถาง
มีอยู่สองกระถาง นี่นะครับ
อันนี้มีลูกด้วย
มีลูกแล้ว จันนาคนะเพื่อนๆ150ไอ้ต้นใหญ่ 250นี่ต้นนี้
จ้ะ
มี
อันนี้จันมโนราไม่ได้เช็ดใบเลย
จันมโนราฝนตกทุกวันไม่ได้เช็ดใบ
จ้ะ มโนราใบมันจะปลายใบมันจะบิด เหมือนนิ้ว
อ๋อนี่เพื่อนๆมโนราปลายใบจะบิด
มีอยู่สองกระถาง
ปลายใบจะบิดไปมันไม่ตรงเนาะเหมือนนิ้วนี่
จ้ะ ใช่
มีสองถาง ราคากี่บาทพี่
180 บาท
180ราคาเท่ากัน
จ้ะ
เลือกเอานะเพื่อนไอ้ต้นนั้นใหญ่กว่าเขานิดนึง
อันนี้ผัดบุกทอง
ผัดโบกทองผัดโบกทองครับเพื่อนๆ100 บาท
150 บาท
150 บาทผัดโบกทองมีหนึ่งกระถาง
มีกระถางเดียว
มีกระถางเดียวผัดโบกทอง
แล้วก็จันโกมีน
เสน่ห์จันทร์โกเมน
อันนี้50 บาท
นี่50 น่าซื้อ
ต้นเล็ก
ไม่เล็กเท่าไหร่เนาะพี่เนาะนี่
จ้ะ
ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
ฟอร์มหลายใบนะ
ฟอร์มมันสวยนะเนี่ย
จ้ะฟอร์มสวยเลี้ยงนานแล้วอันนี้
ผมว่าเอาไอ้ต้นเนี้ยไปดีกว่าเนาะเพราะมันมีหลายใบครับพยายามเลือกไอ้ต้นที่มีหลายใบเพื่อนๆ
แล้วก็ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย100
100 บาทนะครับใหญ่ขึ้นมานะครับเลือกเอานะเพื่อนๆ100 บาทกับ50 บาทนะครับ50 บาทสวย
อันนี้จันมหาโพธิ์
จันมหาโพธิ์
250 บาท
จันมหาโพธิ์250 บาทนะครับ
จ้ะ
พี่ความหน่อย
ใบจะมีตำหนิ
จันมหาโพธิ์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆมีอยู่หนึ่งกระถางจันมหาโพธิ์
หามาได้กระถาง
เพื่อนๆใครที่สะสมนะนี่ อย่าพลาดต้นนี้นะผมบอกไว้ก่อน กี่บาทนะพี่
250
250 บาทห้ามพลาดนะมีต้นเดียวนี่ครับ สวยนะต้นนี้เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
จันมหาโพธิ์ ถ้าสีจะแพงเนาะพี่เนาะ
จ้ะ สีมหาโพธิ์แพงมากหายากด้วย
นี่นะครับ มีนู่นภูยักษ์
ก็มี ปูด่างยักษ์
ภูด่างยักษ์ หนักไหมเนี่ยพี่เนี่ย
หนัก
ภูด่างยักษ์กี่บาท
กระถางละ150 บาท
150 บาทภูด่างยักษ์
แต่ค่าส่งต้องคุยกันนะเพราะหนักมาก
ค่าส่ง ใส่ตุ่มเลยพี่ไม่ตายหรอก
ใช่
ขออนุญาตใส่ตุ่มนะต้นนี้
<laughs>
ไม่ต้องใส่กระถางไปหรอก
มันหนัก
เพราะมันหนักมันตายยากนะครับนี่ครับมีอะไร ไหนมีอะไรขายอีกเสน่ห์จันทร์อัปเดต
เสน่ห์จันทร์ไม่มี ก็มี แค่นี้
นี่ครับมาดู
อ้อนไม้แดดมีไหม
ไม้แดดไม้แดด
ก็มี
ไม้แดดนะครับ
อันนี้กาหลง
นี่สวน
ต้นกาหลง
ต้นกาหลง
จ้ะ
มีหนึ่งกระถาง
มีต้นเดียว
ต้นกาหลงเป็นไม้อะไรพี่
ปลูกไว้ เป็นไม้มงคล
เป็นไม้มงคลใช่ไหม
โบราณเขาบอกว่าร้านค้าเอาไปปลูกไว้ลูกค้าจะได้
หล
หลงเข้ามา
งเข้ามาเขาเรียกชื่อต้น
ปลูกไว้หน้าร้านต้นกาหลง
กาหลง กา
เป็นดอกสีขาว
เป็นดอกสีขาวกาหลง
ใช่
กี่บาทพี่
ต้นใหญ่ อันนี้120 บาทจ้ะ
120 บาท
จ้ะ
ต้นสูงมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้
ต้นสูง พร้อมจะไปออกดอกให้ลูกค้า
พร้อมจะไปออกศึกออกดอก
ของแม่ค้าก็มีปลูกไว้กัน
ของแม่ค้าก็มี ต้นนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อนี่ดอกของเขา นี่ของแม่ค้า
มันเป็นเม็ดแล้ว <laughs> มันเป็นฝักแล้ว
อ๋อเป็นฝักอ๋อนี่ฝักของเขา เดี๋ยวไปดูกัน เผื่อไปเจอแถวบ้านนอกนะครับ
แถวบ้านเราก็มีนะ
นี่ครับเป็นฝักแบบนี้
ต้นมันใหญ่
ต้นกาหลงนะครับ สวยงามนะครับ ไหนมีอะไรขายอีก
มีมิกกี้เมาส์
เดี๋ยวก่อนผมออกแบบโซนนี้ก่อน
มิกกี้เมาส์
ต้นอะไร
ทองอุไรสีชมพู
ต้นทองอุไรสีชมพู
จ้ะ
ไหน
80 บาท
80บอกลักษณะใบคุณสมบัติเขาหน่อย
เหมือนกันกับทองอุไรเหลืองนั่นแหละ
นี่ครับเป็นไม้อะไรครับ
ไม้แดดจ้ะ
เป็นไม้แดด
แล้วก็ดอกราตรี
ดอกราตรี
ต้นละ80 บาท
ไหน ดอกราตรี
มันยังไม่ได้ออกดอกเลย
อ๋อยังไม่ได้ออกเป็นไม้แดดต้นละ 80 บาทนะครับ
จ้ะ
นะครับบอนสี
ก็มี
สวยงามมาก
บางอันที่ไม่ได้บอกก็ถามได้สอบถามเข้ามาได้
ถามได้นะครับที่เราถ่ายรูปนะครับ
ก็มีโป๊ยเซียนมี
มีโป๊ยเซียน
มะลิ
มีมะลิ
จ้ะ
โคโลกาเซียก็มีนะครับ
โค โลมันไม่สวย
มันไม่สวยช่วงนี้เนาะ
เชื้อรามันขึ้น
เชื้อรามันขึ้นนะครับ นี่นะครับก็ กำลังชำอยู่ฝนตกทุกวันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
บางทีก็ช้ำน้ำหมด
ชำน้ำมีอะไรฝาก ทิ้งท้ายเนี่ย็
ก ฝากขอบคุณ FC มือใหม่ลุยสวนทุกๆคน ที่ อุดหนุนและติดตาม ก็ขอให้ติดตามมือใหม่ลุยสวนไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมแม่ค้าจะได้มีรายได้เนาะทุกที่
ใช่
ทุกประเทศไทยนะครับนี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กดติดตามผมด้วยนะครับเจอกันแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องมือใหม่ลุยสวน2นะครับเดี๋ยวจะสรุป บางทีเราไปถ่ายคลิปตามร้านต้นไม้เนาะ
อ่า
บางทีมันมี3 EP นี่เพื่อนๆบางคนแม่ค้าก็อยากจะให้ถ่ายให้ครบจบร้านเนาะ
อืม จ้ะ
แต่บางคนก็อยากจะดูสัก8 นาทีเงี้ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ค่อยไปดูในมือใหม่ลุยสวน2ครับผมจะเดินสรุปว่าต้นไหนตัวท็อปเพื่อนๆก็เข้าไปดูนะใครอยากดูคลิปเต็มก็มือใหม่ลุยสวนใครอยากดูแบบประมาณ8
อืม
นาทีเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับไปดูที่
อันนี้
มือใหม่ลุยสวน2ฝากกดติดตามมือใหม่ลุยสวน2ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
อันนี้เราก็ขายในราคาแบ่งปันกันเนาะ
แบ่งปันเนาะ
อืม
สวัสดีครับ